มาดูวิธีถอดและวิธีประกอบลูกบิดกันนะครับ การถอดเราจะต้องถอดจากด้านในหรือด้านที่มีปุ่มกดล็อกนะครับ ใช้ไขควงปลายแหลมหรือคลิปหนีบกระดาษจิ้มไปตรงสลักล็อกแล้วก็ดึงหัวลูกบิดออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนฝาออกแต่บางรุ่นจะเป็นระบบงัดนะครับ เมื่อเปิดออกมาจะเห็นสกรูล็อกสองตัวทำการไขออกมาได้เลย จากนั้นเอาแผ่นล็อกออกแล้วก็ทำการดึงลูกบิดออกได้เลยนะครับ และขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นวิธีประกอบลูกบิดกลับที่เดิมนะครับ โดยให้เราใส่จากด้านนอกโดยสังเกตว่าให้ปุ่มล็อกอยู่ด้านในห้องนะครับ สังเกตว่าจะมีสลักดึงเดือยเราต้องกดเข้าไปให้มันเข้าสลักนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่แผ่นล็อกแล้วก็ขันสกรูยึดเข้าไปได้เลยครับ สกรูสองตัวนี้เราจะไขพอตึงนะครับ ไม่ต้องไขแน่นมาก จากนั้นก็เอาฝาครอบมาใส่เข้าที่เดิมให้เรียบร้อย เวลาจะใส่หัวลูกบิดคืนให้สังเกตว่ามันจะมีร่องสำหรับสลักนะครับ หันทั้งสองด้านให้ตรงกันแล้วทำการใส่เข้าไปแล้วกดเข้าไปก็เข้าแล้วครับ คลิปนี้เป็นการแสดงวิธีการถอดและการประกอบลูกบิดนะครับ เพื่อใครที่จะต้องการเปลี่ยนลูกบิดเองนะครับ